ในคืนนี้ที่ท้องทะเลเงียบสงัดแต่อย่าให้ความเงียบหลอกตาคุณ เพราะใต้ผิวน้ำที่มืดมิดนี้ซ่อนความน่ากลัวที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวของชาร์คแมนหรือที่ผู้คนเรียกขานว่า มนุษย์ฉลาม จะทำให้คุณไม่กล้าเข้าใกล้ทะเลอีกต่อไป ตำนานเล่าว่าชายคนหนึ่งผู้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับท้องทะเลจนวันหนึ่ง เขาท้าทายกฎแห่งธรรมชาติ เขาละเมิดวิญญาณของทะเลด้วยการฆ่าฉลามมากมายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่เคยคิดว่าทะเลมีความลับที่น่ากลัวเกินกว่าจะคาดเดาได้ คืนหนึ่งเมื่อเขากำลังออกล่าฉลามเป็นครั้งสุดท้าย เขาพบว่าท้องทะเลกลับไม่เงียบสงบอย่างที่คิดน้ำเริ่มกระเพื่อมเป็นวงกว้างเสียงแหลมสูง ดังมาจากใต้ท้องทะเลราวกับว่ามีบางสิ่งตื่นขึ้นมา ทะเลไม่ให้อภัยชายคนนั้นถูกคลื่นดูดลงไปในน้ำอย่างไม่มีใครช่วยได้และที่นั่น ร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยนไปผิวหนังกลายเป็นเกล็ดแหลมคมมือกลายเป็นครีบและฟันของเขากลายเป็นฟันฉลามที่พร้อมจะฉีกขาดทุกสิ่ง คนที่รอดชีวิตจากคืนสยองนั้นกล่าวว่าเขาเห็นมัน สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดมันมีดวงตาคมแหลมกราดเกรี้ยวฟันที่พร้อมฉีกอยู่ทุกเมื่อและเสียงครางจากลำคอที่ไม่เหมือนเสียงฉลามใดๆที่เคยได้ยิน ตำนานนี้ไม่เพียงเล่าขานกันเฉพาะในที่เดียว แต่ยังมีเรื่องเล่าอื่นๆ จากทุกมุมของโลกในหมู่เกาะฮาวายเขาอาจเป็นเทพเจ้าฉลามที่โกรธแค้นผู้ที่ไม่เคารพทะเลหรืออาจจะเป็นผลจากเวทมนต์ดำในหมู่เกาะโพลินีเซียที่ทำให้เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตผสมระหว่างมนุษย์และฉลามสัตว์ประหลาดที่พร้อมจะล่าไม่เว้นวัน แม้แต่ในยุคสมัยปัจจุบันยังมีการพบเห็นมนุษย์ฉลามตามชายฝั่งทะเลต่างๆ จากนักประดาน้ำและชาวประมงที่อ้างว่าพวกเขาเห็นร่างของบางสิ่งที่มีครีบและฟันแหลมคมว่ายผ่านไปและคนบางคนที่เข้าใกล้มากเกินไปก็หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ทะเลยังคงมีความลึกลับที่เราไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด แต่หนึ่งในนั้น คือสิ่งที่เราไม่อาจลบเลือนได้มนุษย์ฉลามหรือชาร์คแมนสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้าง และการท้าทายธรรมชาติใครที่ล่วงเกินกฎแห่งทะเลอาจต้องเผชิญกับมัน คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเล เมื่อคุณได้ยินเสียงครางต่ำในคืนที่เงียบสงัดอย่ามองข้ามไปเพราะมันอาจเป็นเสียงของชาร์คแมนที่กำลังจ้องมองเหยื่อรายต่อไป
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป